วันนี้มาผสมดินปลูกต้นหอมง่ายๆกันค่ะ หัวหอมแดงหอมแขกหอมแบ่งนะอยู่ในนี้หมดมันเหลือจากการกิน เพราะว่าบางบางอย่างเนี่ย มันสมควรปลูกก็เอามาปลูกไว้กินใบนะคะ แบบนี้ ดินที่ใช้ปลูกวันนี้นะแม่ใหญ่แอก็ใช้ดินหมักเก่านี่แหละเนี่ย มันร่วนซุยดี เสร็จแล้วก็ผสมขี้แกบหมักเก่าส่วนหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นขุยมะพร้าว แล้วก็จะมีเปลือกไข่ เอามาตากแห้งไว้นะ ก็เวลากินทำอาหารก็เก็บเอาไว้ไปเนี่ยก็ใช้ได้ แล้วก็เอามาโรยเอามาโรยใส่ลงไปเลยแม่ใหญ่ขอผสมดินก่อน น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แม่ใหญ่เอ็กทำไว้ประจำนะ เวลาผสมดินก็เติมไปนิดหน่อย ผักงามเร็ว เป็นทั้งปุ๋ย เป็นทั้งเร่งรากอะไรประมาณนี้แหละ อุปกรณ์ปลูกผักของแม่ใหญ่อยู่ในนี้หมด ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้ดินดีปลูกผัก เราผสมดินดีแล้ว ปลูกอะไรมันก็งามนะ ผสมครั้งเดียว ปลูกได้ตลอดเลย ถ้าดินมันยุบเราก็เติม ทำดินหมักแบบนี้แหละไว้ ถ้าขยันก็ทำไว้เยอะๆ ใส่ภาชนะใหญ่ๆ ใส่ถุงก็ได้ ใส่กระสอบก็ได้ ใส่กระถางใหญ่ๆ หมักเอาไว้เลยนะคะอันนี้ดินเก่าหมักแล้วก็เอามาผสมไปนิดหน่อย เพื่อให้ดินร่วนซุยแค่นั้นเอง วิธีการผสมดินปลูกไม่ยากเลย ดินร่วนซุยดีมากนะ ผักผักจะงามเลย อันนี้เป็นดินเก่านะคะ ดินยุบไปแล้วก็แค่เอามาเติมเติมเทลงไป เดี๋ยวแม่ใหญ่ปลูกผักให้ดูนะคะ วิธีปรุงดินไม่ยากเลย ผสมดินหมักดินวิธีหมักดิน ใช้ได้เลยแบบนี้เพราะว่าดินเก่า เราหมักเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ผสมกันไป แค่นี้เองนะ ก็จะได้ดินสวยๆ ปลูกผักได้สบายเลยคุณแม่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีผสมดินปลูก แต่วันนี้จะเอาหอมที่เหลือกินแล้วมาเลือกดู นี่ ถ้าแบบนี้จะโตไว ถ้าแบบนี้จะโตช้านะ อันนี้โตเร็ว เดี๋ยวจะตัดให้ดู มีเขียวๆแบบนี้ จะโตไว เดี๋ยวแม่ใหญ่เขาปลูกให้ดูปลูกไว้กินใบพวกนี้ ถ้าทิ้งไว้สักประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ วันเนี่ย ก็จะได้หัวไปใช้แล้วนะ เขาจะลงหัว ก่อนจะลงหัวก็เอาดินกลบหัวให้เขาเนี่ย แบบนี้จะโตช้าแต่ก็ปลูกไปแบบนี้โตเร็วแบบนี้ก็ปลูกได้ เอาน้ำเปล่าๆธรรมดารดไปก่อน เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่ เอาแต่พอชุ่มชื้น ถ้าเรารดมาก หอมบั่วมันจะเน่าเปื่อย ปลูกใหม่ๆเอาพอชุ่มชื้น พอเขารากออกดีแล้ว ก็ค่อย กล่องนี้เจาะรูอยู่นะ เพราะเป็นกล่องแต่กล่องเปล่า แต่เอามาใช้รีไซเคิลใหม่ ปลูกหอมหัวแดงไว้กินใบนะ ถ้ากินไม่หมดก็หัว เอาดินคลุมไว้ สักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เดี๋ยวก็ได้หัว หัวแก่ ไปผึ่งแดดผึ่งลมไว้มาปลูกต่อไปนะคะ มาดูที่แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนปลูกเอาไว้นะคะ เนี่ย ปลูกนานๆไปหัวจะเริ่มย่อยสลาย ใบเขาก็เด็ดออก แบบนี้เอาดินมากลบได้แล้ว ถ้าแบบนี้ให้หัวเขาย่อยสลายไวหัวเก่า เดี๋ยวให้ดูนี่อย่างกระถางนี้แม่ใหญ่เอาดินมากลบ จริงๆปลูกพร้อมกันนะ อันนี้ไม่ได้กลบดิน อันนี้กลบดินเนี่ย ต่างกันไหมต้น ถ้าเอาดินมากลบหน้ากระถางเพิ่ม จะโตเร็วแบบนี้แล้วก็จะลงหัว ถ้าแบบนี้เด็ดออกให้เขาแตกกอ เนี่ยจะกินจะทิ้งก็ได้ เด็ดเลยนะคะ ก็จะทำให้หอมสวยๆ น่ากิน แม่ใหญ่ก็รดน้ำง่ายๆ เนี่ยวันละครั้งหรือวันเว้นวันก็ได้ พวกนี้ไม่ชอบน้ำมาก เอาแค่ดินชุ่มชื้น ก็จะได้หอมสวยๆ ไว้กินแล้วนะคะ ต้มยำทำแกงได้สบายเลย เดี๋ยวให้ดูปลูกใส่แก้วก็ได้นะ อันนี้แม่ใหญ่บ้านสวนเก็บไปกินแล้ว ถ้าเราไม่เก็บไปกินเนี่ยปลูกเยอะมันเหลือก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยให้ดูอันนี้ไม่ได้รดน้ำมาสองวันเขาก็อยู่ได้นะ ดูซิว่าถอดได้ไหมเนี่ยเห็นไหมรากกระจุย อันนี้ปลูกใส่แค่ขุยมะพร้าวนะ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย แล้วก็รดน้ำปกติเขาก็โตได้ ถ้าเอาย้ายใส่กระถางใหญ่ ก็จะได้หัวกินแล้ว อันนี้มันก็เหมือนกันนี่รดแค่น้ำกับขุยมะพร้าวนะ อ๋อล้มแล้วมันเบา ข้างล่างล้ม เนี่ยเห็นไหม รากมากระจุยเลย ถ้าเราใช้ดินดีๆนี่หัวจะใหญ่มากเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้ไม่เคยเด็ดใบออกเลยตอนนี้กินถ้ากินก็จะคือจะตัดไปทั้งหมด ถ้าเราเก็บออกแบบนี้ทำความสะอาด ก็จะสวย เนี่ยเอาไปลงกระถางได้ แต่ที่มันอยู่ในนี้น่ะแม่ใหญ่ไม่มีกระถาง ก็เลยต้องอยู่ในนี้ไปก่อน ก็ปลูกเอาไว้พอได้กินนะคะ แบบนี้ถ้าเป็นหัวแบบนี้แม่ใหญ่ก็จะปล่อยเอาไว้เลย เอาไว้เอาหัวเขานะคะ ก็จะแค่เอาดินมากลบนะคะ แค่นั้นเอง อุ้ยหล่นละ เดี๋ยวขอเก็บมาใส่เนี่ย รดน้ำธรรมดา ถ้าเราไม่เอาดินกลบเขาหัวเขาก็ จะเป็นแบบเนี้ย เอาไว้ให้ดูสำหรับใครที่ อยากปลูกใส่แก้วนะปลูกใส่แก้วก็ได้แค่ขุยมะพร้าวน่ะขุยมะพร้าวไปหาซื้อตามท้องตลาดก็มาใช้ได้นี่ที่แม่ใหญ่แอ๊กดึงออกเนี่ย เดี๋ยวจะหาที่ลงให้เขา จะเอาหัวอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยหัวเห็นไหมคะรากปลูกใส่แค่ขุยมะพร้าวก็ได้ใส่ทอดไข่แล้ว นะต้มยำทำแกงก็ได้แค่นี้แหละเราก็ปลูกเจ็ดวันครั้งหนึ่งเจ็ดวันครั้งหนึ่งก็ได้ผักกินเนี่ยปลูกทุกวันแบบนี้เองนะคะ ใครชอบก็ติดตามนะการปลูกหอมบั่วของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ